ขอถามพ่อว่า ที่พระพุทธเจ้าตรัส เราพบท่านแล้ว ซี่โครงของท่านเราหักเสียแล้ว หมายถึงอะไรคะ
เป็นเรื่องใน ปฐมพุทธพจน์ พระปฐมพุทธพจน์ คือพระพุทธเจ้าเนี่ยเมื่อท่าน ตรัสรู้ใหม่ๆเนี่ยนะ ท่านก็ ปรารภเป็นปฐมพุทธพจน์ ปรากฏในพระอภิธรรมปิฎกเล่มที่เจ็ดสิบห้า หน้าสี่สิบเอ็ด ท่าน ตรัสหรือรำพึงว่า เมื่อเราแสวงหา นายช่างผู้กระทำซึ่งเรือน ยังไม่พบ จึงต้องท่องเที่ยวไปสู่สงสาร มีชาติมิใช่น้อย เพราะการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ ดูก่อนนายช่าง ผู้กระทำซึ่งเรือน เราพบท่านแล้ว ท่านจะสร้างเรือนไม่ได้อีกต่อไป ซี่โครงของท่านทั้งหมด เราหักเสียแล้ว ยอดเรือน คืออวิชชา เรารื้อออกแล้ว จิตของเรา ถึงวิสังขาร คือพระนิพพาน ถึงความสิ้นไป แห่งตัณหาทั้งหลายแล้ว เนี่ย นายช่างผู้ทำเรือนก็คือ ตัณหาหรือโลภะ ใช่ไหม <laughs> เราเนี่ยเวลาตื่นนอนเช้าขึ้นมาเนี่ย เราก็มีความต้องการแล้ว ใช่ไหม อยากเปิดไฟ นี่มาตัณหาแล้วนะ คิดอย่าไปคิดว่าไม่มีอะไรนะ ความต้องการเนี่ยเนี่ย ปวดปัสสาวะ อยากไปเข้าห้องน้ำ อยากใช่ไหม เข้าห้องน้ำแล้วก็ อ่าอยากถ่าย ปัสสาวะ ถ่ายปัสสาวะเสร็จแล้วอยากเปิดก๊อกน้ำ อ่าอยากออกจากห้องน้ำ อยากปิดไฟ อยากสีฟัน อยากบีบยาโอ้โหอยากทั้งนั้นเลย ใช่ไหม นี่เป็นอกุศลนะ เขาเรียกโลภะมูลจิต จิตที่มีโลภะเกิดร่วมด้วยทีนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เราพบเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าบรรลุเป็นพระอรหันต์ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ก็ไม่ใช่กิเลสแล้ว เป็นกิริยา ใช่ไหม ของปุถุชนเนี่ย จะมีจิตเป็นกุศลอกุศลใช่ไหม แต่ของพระอรหันต์เนี่ยพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเป็นกิริยาเนี่ยชาติของจิต ชาติของจิตนะเพราะฉะนั้น ไอ้ที่ยกอันนี้ขึ้นมาคือว่าหมายความว่า เราเนี่ย นายช่างผู้ทำเรือนนะ แต่นี้พระพุทธเจ้าท่านมารู้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วท่านก็ ละกิเลสโลภะโทสะโมหะหมดใช่ไหมท่านจึงบอกว่าซี่โครงของท่านเราหักเสียแล้วแต่เรานี่ยังเพราะฉะนั้นเราตื่นขึ้นมาเราอยากห้องอยากอยากไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม ปวดปัสสาวะ ก็พิจารณาปวดไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราจะบังคับบัญชาไม่ให้ปวดไม่ได้อยากไปเข้าห้องน้ำก็พิจารณา อยากไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ไม่ว่าจะอยากอะไรอยากสีฟันก็พิจารณาอยากไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับเนี่ย เพียรพยายาม เพื่อจะ หักซี่โครงไง เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมาเป็นพระบรมครูของพวกเราเนี่ยนะแต่ยากแสนยาก เอาแค่พระโสดาบันก็ยากแสนยากเพราะฉะนั้นขอให้พวกเรา จงมั่นคงในพระธรรมคำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า